สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูข้าวผัดพริกเผาหอยลายค่ะ ใครที่ชอบทานหอยลายอยู่แล้วไม่ควรพลาดเมนูนี้เลยค่ะ รสชาตินี่อร่อยกลมกล่อมมากๆ เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ค่ะก็กลับมาพบกับแม่ลุงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เอาเมนูข้าวผัดอร่อยๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ วัตถุดิบก็จะมีข้าวหอมมะลิแช่เย็นค้างคืน แล้วก็หอยลาย หอมหัวใหญ่ พริกจินดาแดง แล้วก็โหระพา น้ำมันสำหรับผัด กระเทียมสับ พริกเผา น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงปรุงรส นำหอมหัวใหญ่มาหั่นเตรียมไว้ แม่ลุงก็จะเป็นคนชอบทานหอมหัวใหญ่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีรสชาติหวาน ถ้าใครไม่ชอบนี่ก็ให้ลดปริมาณลงค่ะ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ ต่อด้วยพริกจินดาแดงเอามาหั่นแฉลบ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว แล้วก็มาลงมือทำกันเลย ใส่เป็นน้ำมันสำหรับผัดลงไป ตามด้วยกระเทียมสับ ผัดกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมดีก่อนค่ะ พอกระเทียมส่งกลิ่นหอมดีแล้วก็ใส่เป็นพริกเผาลงไป แม่ลุงใช้พริกเผา1ช้อนโต๊ะ พอพริกเผาละลายดีแล้วนะคะ ก็ใส่เป็นเนื้อหอยลายลงไปเลย แม่ลุงใช้เป็นเนื้อหอยลายแช่แข็งนะคะทุกคน ตามด้วยหอมหัวใหญ่ เราก็จะมาปรุงรสชาติต่อเลยนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไป ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ลองชิมรสชาติดูค่ะว่าชอบรสไหนเนาะ ได้รสชาติตามที่ต้องการเราก็ใส่เป็นพริกชี้ฟ้าลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มสีสัน ตามด้วยใบโหระพาใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ จากนี้ก็ ผัดให้ทุกอย่างพอสลดค่ะ แล้วก็ให้ใบโหระพาของเราเนี่ยส่งกลิ่นหอมดีซะก่อนแล้วค่อยใส่ข้าวลงไป วันนี้แม่ลุงเลือกใช้เป็นข้าวหอมมะลินะคะ ที่แช่เย็นค้างคืนไว้แล้ว เวลาเอามาผัดเนี่ยข้าวก็จะได้ไม่แฉะ น่ากินมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูข้าวผัดพริกเผาหอยลายนะคะ สามารถทำตามกันได้ง่ายๆเลยค่ะ รสชาตินี่อร่อยมากๆ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>